นี่คือรถติดนะครับสงกรานต์ ระหว่างทางฮะที่จะไปพัทยา ตอนแรกว่าผมว่าจะไปดูอ่ะที่พัทยากะว่าเตรียมจะไปติดในนั้นน่ะแต่ผมอยู่ถึงแค่จตุจักร ของชลบุรีเนี่ยผมก็ไม่ไหวแล้ว ไอ้นี่ดูนี่อันนี้คนเล่นนะผมโอ้ยติดชิบหายครับผม
ยาวมากแบบยาวมาก
คิดว่ามันยาวมากไหมฮะผมว่ามันยาวที่สุดอ่ะ
เดี๋ยวเจอถ้าเจอปั๊มหน้าก็ได้แวะหน่อย
ขอไปสักปั๊มได้ไหม ขอถ่ายเพื่อทำลายสถิติได้ไหม ดูฮะ
เยอะมาก ติดอยู่แบบนี้เลย
ผมกะว่าผมจะพาหมากับแฟนมาเล่นน้ำอ่ะ มานั่งดูเขาเล่นน้ำกันอ่ะ แต่ดูเลย ติดชิบหาย ผมจะถ่ายไปเรื่อยแล้วกัน อันนี้ผมกำลังกลับเข้ากรุงเทพ
ถามนี่ยังไม่ติด
เนี่ย หางเนี่ยยังไม่ติด เพราะมันยังเป็นแยกอยู่ แต่เดี๋ยวก่อนเด ตอนนี้เวลา 15:24 น.ผมรับรองว่าเดี๋ยวมันต้องติดแน่นอนอ่ะ โอเค ขอบคุณครับ